องมื้อนี้มื้อห่อข้าวต้มเฮียนอาจารย์สาคร
ห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดค่ะ
ห่อกิน ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดสวยๆ อร่อยอร่อย
จ้า ทั้งมัดสวยทั้งอร่อย อันใส่ถั่วพร้อมนะคะ
อืมฟอง
ใส่เกลือด้วย ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ใส่เกลือนิดหนึ่ง
ห่อกินเองหรือ
เดี๋ยวก็ห่อ
ดู
ห่อ
ห่อกินเอง
ก็มีแต่คนสวยๆตีเพราะ
ไปไหน
คนห่อก็มีแต่คนสวยๆ
ว่ามัน เพราะว่ามันจะเที่ยงแล้ว <laughs> ก็เลยสวย
อยู่ที่บ้านอาจารย์สาครที่บ้านดรสาครเป็นเป็นคนใจดีใจดี
ใส่ถั่วดำถั่วดำและถั่วดำ
ถั่วดำเนี้ยเห็นไหมถั่วดำ
ห่อหลายๆมันได้ยายเบิดคุ้ม
มี อ๋อพี่น้องเยอะบ่
พี่น้องเยอะ
ห่อ
พี่น้องเยอะ
เด้
กินแล้วก็ห่อทาน
เออ กินด้วยทานด้วย
วัสดุประกอบด้วยอะไรบ้างนี่
ประกอบด้วย
มีใบตอง
หนึ่งใบตอง ตัดให้สวย ตัดตรง
แล้วไปตากแดดไหมเนี่ย
เออตากแดดนิดหนึ่ง
ให้สลด
จ้าไม่สลด
แล้วก็มีกล้วย
อย่าให้มันเหี่ยวแห้ง
มีกล้วย
อันนี้ใส่สองสั้นเลยเห็นบ่
มีข้าวเหนียว
เออสองสอง
ย่างข้าวต้มมันจังบ่เละเนาะ
เนาะ
แม่นข้าวต้ม
แล้วก็
ข้าว
ข้น
มี
เหนียวถั่วด
มันคือข้าวต้ม
ข้าวเหนียวเม็ดสวยๆนี่
เมล็ด ถั่วดำ
ฮอนมาเรียบร้อยแล้วเด้อนี่
โอ้ยก็ย้อนงามให้คือเจ้าของ
อ่าฮอนมาอย่างงามแล้ว
ข้าวเหนียวก็สวยเหมือนเจ้าของบ้าน
เออ
เม็ดสวย
อ่า อันนั้นก็แช่ไว้ให้แล้วถั่วดำ
มีที่ห่อ
ถั่วดำก็
กล้วยบ่
นะ
แช่
พ่อหน้าบ้าน
ถั่วดำก็แช่นะคะ
หน้าบ้านพญสาอนุเคราะห์อยู่เด้อกล้วย
ถ้าไม่แช่มันต้มไม่สุก
เดี๋ยวจักหน้อยจังสิได้ต้มให้มันเต็มหม้อก่อน ต้มอยุดสวนนี่ล่ะ ในสวนนี่แหละ
ดูคนทำ คนทำก็
มันทำกับผู้งามค่ะ
แต่คนสวยๆ
อันนังลงห่อ
สวยๆก็ย่องเอานะ
มุจะเอาไปทายมุจะเอาไปห่อ
บรรยากาศหลังบ้านห่อข้าวต้มแซ่บๆมัน
เจ้าหอย
นี่ไรหอนเลย
คลิปแบบสั้นๆเลยเขาบ่เบาเขาบ่เบามากเลย
ข้ามไปวัดเสาชุดท่านในถอด
นี่ได้เข้าก็ยังเยอะอยู่
แค่นี้นะคะ
กล้วย กล้วยคือเฮ็ดเป็น
มันไม่มีหลายขั้นตอนหรอก
ชิ้นลักษณะนี้เนาะกล้วย
มันไม่มีหลายขั้นตอนหรอกค่ะ มันมันทำง่ายๆค่ะ
ทำง่ายๆทำง่ายๆ
ำกล้วยมัน
ตัดแบบนี้เล่นบ่กล้วย
ตัดตรงตัดตรง
กล้วยมันหน่อยเลยจั่งซี้
อืม
ที่ตัดสั้นเพราะว่าห่อมันจะได้สวยๆใช่ไหมคุณยาย
ใช่ใช่
อืมห่อมันจะได้ไม่แฟบมันจะได้
จะได้สวย
พองๆ ตึงๆ น่าทานเนาะ
ใช่
คุณยายอ้อยห่ออย่างสวยไหมคุณยายอ้อย คุณยายอ้อยต้องห่อ
ใช่อ้อยนะ
มัดอย่างเดียว
สวยแล้วก็หวานด้วยนะ
มัดสวยยายอ้อยมัดสวย
ห่อสวย
อ๋อเสร็จแล้วก็จะไปต้ม
คุณนุชลีก็ลองนะ ให้แม่คุณนุชลีลองห่อดูสวย
นุจนีค่ะ
ต้มประมาณสามชั่วโมงเนาะถึงสามชั่วโมงไหม
คุณยายหนูชื่อนุจนีไม่ใช่นุ
เออ
ประมาณสองสาม
ชนี
เออนุชนีสิ
ชั่วโมงก็สุก
เขาก็เครื่องเดียว
เอาสิ
โว้ย พี่ไหมน้องฮอไหม
เอาสิ